พอ
พอพอ
ตายแล้วเผลอแป๊บเดียว
เออ
นึกว่ามาเที่ยวสุรินทร์ งวงพันกันสุดฤทธิ์ เดี๋ยวก่อนมาอย่างนี้อย่างนี้มายืนสักสองคนนี้หันหลังชนกันหันหลังชนกัน นับ1 2 3มีรางวัลพิเศษให้ยกมือขึ้นมาค้างแบบนี้ด้านไหนถ้าตรงกันเป็นข้างเดียวกันมีรางวัลพิเศษให้ด้วย อย่างกันโดยเด็ดขาด1 2 3ค้างไว้ยกสี่มืออ่ะ ยกเอาค้างไว้ค้างไว้ทุกท่านครับนะฮะการที่เราขับรถโตโยต้าเวลาเราขับไปไหนมาไหนนะครับนะฮะ
ครับ
อย่าดื่มของมึนเมา
ครับ
นี่คือโลโก้เบียร์ช้างครับนะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าเราไม่ควรจะดื่มเบียร์ช้างเวลาที่ขับขี่รถโตโยต้า
อ่า ครับ
เพราะว่ารถอาจจะ safe แต่ว่าเบียร์ช้างก็ไม่สามารถที่จะช่วยคุณได้นะครับโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคนะเอางวงลงได้ครับ เต้นสะบัดกันสุดฤทธิ์มาโหวตกันไหม โอ้แต่ว่ามันก็เท่าๆกันเหรอเจม
อืมไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่น
เอายังไงอ่ะโอ้พี่ว่าโดดเด่นเยอะเกินนะ ใครคิดว่าคนนี้ได้ที่หนึ่งปรบมือกรี๊ดกร๊าดดังๆ
สวยไปอีก
สวย
สวยเลย
พี่ถามตรงๆเลยว่ามึงจะให้กูโหวตไหม หรือว่าจะยอมจบเลยเอา ยังไม่ยอมนะไม่ยอมนะโหวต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 
อ่าเขา
ใครคิดว่าเราคนนี้ได้ที่หนึ่งปรบมือกรี๊ดกร๊าดดังๆ เอาสิใครอ่ะเจน
อ่า
ใครอ่ะใครอ่ะ
ใครอ่ะ
เอางี้อย่างนี้มันก็ไม่ชัดเจนอ่ะเอางี้ดีกว่าผมนับ1
อืม
2 3นะครับใครที่เชียร์คนไหนให้เอารองเท้าข้างหนึ่งปาขึ้นมานะครับนะโอเคน่าจะง่ายกว่าจะได้เห็นชัดๆโอเคไหม
อ่า เอาเลยนะครับ
อะไรนะนับ1 2อะไรนะ อ๋อรองเท้าแพงด้วยเอ้ยกลุ่มนี้เรื่องเยอะมากเลยเนาะ
อืม
เอาโอเคโอเค ให้เต้นรวมกันเลยแล้วก็ตัดสินคนเดียวไปเลยดีกว่าปะ
อ่าครับ
เอามาเข้ามาเลยคุณป้าครับ ไม่ตาเป็นเต้นเป็น
ป้าคือเมื่อกี้ป้าพูดว่าถ้าป้าเต้นอย่างเงี้ยป้าเวียนหัว ป้าเต้นไม่ได้เวียนหัว
ป้าครับป้าไม่ต้องพูดอย่างนั้นอย่างนี้ครับขนาดผมดูเสื้อป้าเดียวผมก็เวียนหัวจะตายอยู่แล้วครับป้าเพราะฉะนั้นป้าไม่ต้องป้าเต้นแบบไหนก็ได้นะครับ
อ่า
โอเคพร้อมนะครับ เอาเพลงอะไรดี เอากาโวนะอ๋อ ได้ พร้อมแล้ว อะไรนะอะไรนะ โอ้ยน้องร้อนไม่ต้องให้น้องเต้นหรอก
เต้นไม่เป็น
เต้นไม่เป็น